ครั้งโดนย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบินภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ย่างกลายโลกเลวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จงลุกมาสู้ดูสักทีกุมพลังที่มีแล้วก็ให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่ปล่อยมันไปชนข้างมันอยู่ก็ความเฝ้ารอถูกกินกลายเป็นดังมาป่ายังจะดีกว่ากำมือที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและพุ่งใส่ข้ามันจนทางเริ่มทุกข์กลุ่นยิงไปให้ร่างหลุดเอาให้ข้างในมันร้อนจนละลายเตรียมยิงซ้อนในมือไปอย่างที่ต้องการทำลายด้วยซ้อนแห่งเพลิง
บีบปี๊บ
อ๋อ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ดี Privatebay นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับคุณสองคนนะครับเจโกดแอนเกิร์ด นะ
โคตรเชื่อพ่อ
โกด เกิร์ด
เรียนซะรายการกูเสียเลยเออ ก็สวัสดีกันด้วยนะผม Ghostkung นะ
อ่ะโกดคุงก็ Ghostkung ครับ วันนี้ก็กลับมาสัมภาษณ์คุณเจโกดและคุณ Ghostkung ครับ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจสัมภาษณ์ขี้เกียจไม่
โอเคคำถามแรกนะครับ
เอาบอกไม่เอา
โอเคคำถามแรกคือ คุณ cast เกมตอนอายุเท่าไหร่ครับว่าคุณ โกดคุง
ก็ แค่ตั้งแต่ม ตั้งประมาณมสองอ่ะนะ
ม
ตั้งแต่เจอคุณเตอร์ก็ได้รู้จักกับนักแคสเกมอะครับนะฮะ
เจอคุณเตอร์แล้วเตอร์หนึ่งหรือเตอร์สองครับ
ก็ไอ้เจโกนี่แหละเจอมันก็เลยพามา cast เกมเลยนะ
อ๋อ โอเคครับเข้าใจ
yeah
แล้ว คำถามต่อไปครับบ้านพี่อยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่สารคามครับ
อ๋ออยู่สารคาม
ไกลมาก
อยู่หมู่บ้านไหนครับ
บ้านไหนก็บ้านมนุษย์นี่แหละครับไม่ใช่บ้านหมาบ้านแมวที่ไหนหรอกครับแหม
แหมบ้าน สตาร์เลโก แล้ว พี่อยู่ โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนผมอยู่โรงเรียนบรบือครับจังหวัดมหาสารคาม นะ
วรบือ
ถ้าใครมีปัญหาก็สามารถท้าไฟกันได้ไม่ใช่ละโอเค
โอเค
นะคิดได้ไง มาถามกูตอนนี้กูเล่น Sleeping Dog อยู่
แล้วการอัดครั้งนี้นะเป็นการโชว์หน้าของพี่เขาครั้งแรกนะ
อ้าวผมโชว์หน้าอะไรเนี่ย
ก็รูปในสกายไงครับ
เอาไปแค่ครึ่งหน้าก็พอครับหน้าเต็มๆไม่ให้
โอเค นี่มันหน้าสามส่วนไม่ใช่เหรอ
หน้าสามส่วน ยังไงวะไม่รู้เรื่อง
ก็คือพี่อะถ่ายแค่ ส่วนตาด้านซ้ายตาด้านขวาแล้วก็ปากด้านขวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวไปคิดเอาเองแล้วกัน
ปากด้านซ้ายถูกปิดไว้มันก็เป็นหน้าสามส่วน
ครับผม แกไม่ต้องห่วงครับดูไปแค่นั้นก็พอแล้วครับไม่อยากเปิด
แล้วในมือนี่มีอะไรครับในมือ
โทรศัพท์อะครับทำไมล่ะครับ
อีกข้างหนึ่งครับ
จะมีค่าหนึ่ง กระดาษทิชชู่ครับเอาไว้แฟบ
ก็เลย ผมเห็นว่ามันเป็นฝ่ายชีตันนะครับ
ไฟชีตันไอ้ยะ ไฟชีตันเหรอครับแล้วจะถามอะไรแล้วมึงรู้อยู่แล้วครับแม่ อุ้ยผมก็ไม่ได้ดูรูปสกายตัวเองนะ
ตอนนี้ในคอมคุณมีเกมอะไรบ้างครับ
ในคอมครับนอกจากเกม Sleeping Dog แล้วที่เหลือมีแต่คีโปครับ
อ๋อ
ต่อเล่น
ผม
ก็
ได้ข่าวมาว่าแคทวาซีด้วยใช่ไหมครับ
มี ก็ไม่ได้ข่าวหรอกก็แชทจริงๆอะครับ
ก็ดูไปแล้วแหละครับ
ครับ รถไข่ว่าแม่งโคตรโทรมเลย
แล้วคลิปแรกนี่เป็นคลิปอะไรครับ
คลิปแรกอ่ะ น่าจะเป็นคลิปเปิดตัวอย่างเทพครับ
ฮะ
เปิดตัวอย่างเทพ
แล้วคลิปล่าสุดนี่คือคลิปอะไรครับ
คลิปล่าสุดแล้วก็ไปดูที่ช anel ผมดีครับ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจคลิปล่าสุดก็น่าจะเป็นคลิปทำ
เอ่ม
intro ครับ
เออแล้วพี่เตอร์เงียบเลยเนี่ย
พีเตอร์เขาไม่ช็อตฮะ
อ๋อ
อ๋อผมปิดไมค์ครับคือไมค์ช็อตผมเลยปิดไมค์เพื่อในการฟังได้อย่างเต็มอรรถรสนะฮะ
ตอนนี้นะพี่เตอร์อยู่กับเตอร์และโอ้มีพี่คนเดียวชื่อแปลก
ชื่ออะไรครับแมงสาบ
ๆพี่ชื่ออะไร
เตอร์กับเตอร์นะ
ตอนนี้อยู่กับ
ผมชื่อเล้ง
เตอร์กับปีเตอร์นะ
เตอร์กับเตอร์ครับ เราอยู่กับเตอร์ and เตอร์มีพี่อะ ฮะพี่โกดคุงชื่อประหลาด
โกดคุงผมที่จริงไม่ได้ชื่อโกดคุงแต่เกิด
เขา
และก็
แล้ว
ชื่ออาเลงครับเขาชื่ออาเลง
เจโกดนะฮะ
<laughs> โอเค
อ้าวเสียงเริ่มเงียบไปแล้วสงสัยตู้จะหลุดนะฮะเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับบายครับ
บายครับไปแล้วครับหนึ่งโอเคอีกคนหนึ่ง คำถามสุดท้ายอ้าวมาอีกแล้ว
เหลือ ครับคำถามสุดท้ายครับอะไรครับ
คำถามสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
ครับ
พ่อคุณตายหรือยังครับ
นี่มึงคำถามหรือมึงด่า เออยังไม่ตายครับ
อ๋อ แล้วแม่คุณล่ะครับ
ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แม่ผมก็อยู่กับพ่อครับก็เลี้ยงน้องอยู่ชลบุรีครับ
แล้ว พี่คุณแหละ
กูไม่มีพี่ครับกูพี่ใหญ่ครับ
แล้วน้องคุณแหละ
โอ้เยอะ4-5 คน
โอ้โหน้องคุณนี่เยอะเหรอน้องอ่ะ
เก่งครับ คนละพ่อคนละแม่
น้องน้องน้องคิดดีๆครับ
คนละ ก็น้อง น้องร่วมตระกูลครับแต่ถ้าเป็นน้องร่วมสายเลือดคนเดียวครับ
น้อง น้องพี่ครับคิดดีๆน้อง
มี
น้องชายสุดที่รัก น้องที่ติดกับพี่ตลอด
กูไม่น้องที่กับ
ไม่มีตั้งหลายคน
อ๋อน้องน้องสุดที่รักของเขานะก็คือน้องเลนะฮะ
เลพองโคตร
น้องอะครับน้องน้องรู้จักน้องชายไหมครับน้องชาย
รู้จัก
น้อง
ชอบน้องสาว
น้องชายอ๋อช้างเอเลเฟนครับอยู่ใต้บางขานะฮะ
น้องชายกูไม่มุกเลย
ไม่มีน้องทั้งหลายคน อี
มุกอะไรน้องเนี่ย
มึงอย่ามุกโอ้ ไอ้กูก็สตันตั้งนาน โอเคกูเปลี่ยนเป็นเกโตสแล้วผมหมั่นไส้
เอ้ยเล้งเดี๋ยวเราไปเล่นเกมนั้นเกมในตำนานต่อกูขอรับสายเกโตส
มึงไม่เอากูไม่ให้มึงเอาเกโตสหัวไปไหมเฮีย
เอ้าแล้วนี่กูเป็นใครเนี่ย
มึงเป็นคนไง
แม่งคุยอยู่สองคนแล้วกูเป็นใครเนี่ย
ถ้าอยากสัมภาษณ์ผมต้องแบบห้ามให้ผมเล่นเกมครับไม่งั้นสมาธิผมจะไปกับเกมหมดเลย
โอ้ยเหี้ย
เย่
เนี่ยรายการเราก็เป็นรายการสเปซบวกไปซะ
รายการ
18 บวก
คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดดีกับทุกคนนะ แล้วก็
รายการผมทำอะไรได้
รายการอะไร คลิปโดดแม่ง
เอานะครับก็ฝาก
ทูม
อะไร
คลิปหาสปอนเซอร์กันด้วยนะครับ
มึงมีสปอนเซอร์ด้วยเหรอเนี่ย เออเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่าเย้
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับ
ชุด
God of War and คนจับนมนะครับ บ๊ายบาย